ตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณโถงที่ 5 นะครับ ก็ โถงเนี้ยเขามีชื่อว่าโถงอาสนะ คือถ้าเรามองไปในมุมนั้นเนี่ย ก็จะมีลักษณะหินงอกหินย้อยที่เป็นเหมือนอาสนะ ที่จริงสำหรับถ้ำในเมืองไทยเนี่ยมันมีหลายแห่งมาก มีหลายสถานที่มาก ก็คือถ้าแท็กเพื่อนเที่ยวไปเนี่ยก็เป็น ไปพาประมาณหลายถ้ำแล้วล่ะ แต่ถ้ำนี้ทางพิเศษของเขาก็บอกว่าทะลุจากมวกเหล็กไปถึงอีกที่หนึ่งได้ ก็ถือว่าเป็นถ้ำที่สำหรับรูทสั้นๆ ใครอยากลองเดินถ้ำง่ายๆ มาเดินที่นี่สระบุรี
โมโนแม็กซ์ส่งความฮา เมียกูโทรมา อารมณ์ดีไปกับหนังและซีรีส์ ในราคาสุดพิเศษเพียง 89 บาท ลูกค้า AIS ลูกค้า True dtac 5ราคาเดียว รีบสมัครนะ
คุยกับใครอ่ะ
ครับ
คุยกับใครอะพี่
คุยกับกล้องครับ คือเขาถามความรู้ไง เราเป็นคนมีความรู้เยอะด้วย
ตายแล้ว
ใช่ เราก็เลยแบบแนะนำไปว่า เออ ชีวิตหมื่นปีเนี่ยมันเกิดถ้ำเกิดขึ้นมาได้ยังไง ใช่ ก็เป็นสมัยยุคเนี่ย
ผมรู้ผมฉลาด
ใช่
<laughs> ชอบชอบชอบ ก็รู้ไปเก่งเลยไม่อยากฟัง
ไม่ให้ตอบเลย
โอ้โห ปั้นกับเฟยคือได้เปิด ความบริสุทธิ์ของถ้ำนี้เลยนะ
อันนี้เจ๋งเหมือนไม้ไผ่เลยเหมือน
เออ
ทรงมันแปลกเลยอันเนี้ย
ถ้ามองนี่นะ นี่คือเสาใช่ป่ะ
เสา
อันนี้เหมือนหอยสังเลย
งอกแล้วข้างบนเนี่ยมันจะเป็นไข่ดาวถ้ำ
ไข่ดาวอีกแล้ว
ไข่ดาวอยู่ข้างบนนี่ไง มันจะเป็นไข่ดาวอยู่ข้างบนนะ
แล้วไข่ลวกมีไหมไข่ลวก
อันเนี้ยลวกเลยแหละยังมีน้ำอยู่
อ๋อ
น้ำมันหยดมาไง
อ๋อ เห็นงอก
หนุ่มลำคูทอง อะไรต่อวะ
กันตอนบ่ายๆน้ำนองอยู่ในถ้ำ
น้ำนอง พี่กับน้องเลยได้กันในถ้ำอะไรวะ
น้องพุทธอง
เรื่องที่มันเป็นแผ่นเรียกม่านเบคอนนะเนี่ยนี่อย่างเงี้ย
เบคอน
ม่านเบคอนอะไรอย่างเงี้ย
พี่หิวปะเนี่ย
นี่เบคอน
เดี๋ยวไข่ดาวเดี๋ยวเบคอน
เบคอนเนี่ยเวลาฉายเพราะมันจะท่านนั้นมันจะทะลุไงแสงจะทะลุจากอีกฝั่งมาอีกฝั่งนึงได้
อ๋อเป็นเหมือนสามชั้นเป็นมันไขมันเนี่ย
ใช่อันนี้เป็นภาษาของธรณีเลยนะ
เบคอนอ่ะนะ
ม่านเบคอนหรือไข่ดาวถ้ำอะไรพวกนี้
อ๋อเหรอ
โมโนแม็กซ์สาดความมันด้วยหนังแอคชั่นในราคา 89 บาท ลูกค้า AIS กดดอกจัน 678 ดอกจัน 4 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ลูกค้า True dtac กดดอกจัน 336 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ขอหนังแอคชั่นสมัครเลย